ลูกชิ้นไก่นะคะ ลูกชิ้นไก่ แบบนี้เลยสดๆ เนื้อไก่ปั่นเองนะคะ ปั่นเอง บดเอง อย่างนี้เลย อันนี้กำลังปั่นลูกชิ้นหมูอยู่นะคะ ลูกชิ้นหมูก็ บดเองนะคะ ลูกชิ้นหมูซื้อหมูมาบดเอง อันนี้เป็น อ่า ลูกชิ้นหมู นี่ก็จะ อ่า บดเองปั่นเองนะคะ เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆเนาะ มาต่อเลย เมื่อกี้นี้เอื้อมไปเอาอันนี้มากระชอนเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าหม้อลวกนะคะ อันนี้คือหม้อลวกลูกชิ้นไก่ อันนี้ เราลวก เสร็จแล้วเราก็จะเอาจากหม้อลวกนี้มา มาหม้อต้ม เราต้องทำสองขั้นตอนนะคะ อันนี้ลูกชิ้นไก่ จากนี้เราตักมานู่นหม้อต้มเลย หม้อต้มเลย ลูกชิ้นไก่ครัวแม่ลำดวน ลงมานี่เลย อันนี้ก็เราก็จะต้ม เวลาเราลวกเราก็จะไม่ใช้ไฟแรง ใช้ไฟเบาๆ ใช้ไฟเบาๆ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาไปหม้อต้มแล้วก็เหมือนกัน เราก็ใช้ไฟประมาณ เอ่อ เบอร์สองหรือเบอร์สามประมาณนี้ อันนี้เราใช้เบอร์สี่สำหรับหม้อลวก ตอนนี้มาอยู่ในหม้อต้มแล้ว นี่อันน้ำก็จะ ใสนะเวลาหม้อต้มนี่ เราก็ต้มไปจนมันสุก ต้มไปจนมันสุกนะ ก็ สุกเร็วนะคะ ลูกชิ้นไก่หรือลูกชิ้นปลาจะสุกเร็วมาก ไม่เหมือนหมูกับเนื้อ จะนานสุกนี่ แค่มันมันเด้งขึ้นหรือมันลอยขึ้นนี่มันก็จะสุกแล้วประมาณไม่ถึง ห้านาที มันก็สุก อันนี้ เป็นลูกชิ้นไก่ น่ากินค่ะ น่ากินมาก ตามสั่งนะคะ ถัดทำให้จัดให้ถ้าสั่งมา ก็แบบว่าอยากจะได้ ให้ลูกค้าได้ได้แบบสดๆไปเลยแบบนี้เลย ไม่อยาก ให้แช่ไว้นานถึงจะแช่แข็งก็แช่ไม่นานนะคะ อยากจะให้ได้แบบอย่างนี้เลย สดๆไปเลยเห็นไหมหน้าตา ก็ไก่ปั่นเองนะคะ ซื้อไก่มาปั่นเอง บดเอง ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะคะ จากครัวแม่ลำดวนค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่ อ่าได้ให้ครัวแม่ลำดวนรับใช้นะคะ มีความสุขมาก แฮปปี้มากได้ทำตรงนี้ ทำสิ่งที่ในในที่ที่ตัวเองรักและชอบ โอเคค่ะ บาย